ไอโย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  อ้าวเงียบอ้าวเพื่อนหิวเลยดิเพื่อนหิวหิว ฮือฮืออะไรบอกให้หิวนี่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 พูดดิหิว นี่เพื่อนเราคนไทยอ่ะ ฮะ อะไร นายประเทศไหนอ่ะเดี๋ยวนะ ฮะ นี่นายเมื่อกี้เราโห่เราว่าทำไมนายไม่หิวอ่ะเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหน้าข้างหน้ามีคนมาลง อ่าเพื่อนเพื่อน enemy ahead เออผมจะบอกเขาว่าเจอศัตรูข้างหน้าเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ยเฮ้ยโยระวังด้วยเด้อ ฮัลโหลนายคนไทยปะเนี่ย อ่าฮะเมื่อกี้เหมือนเขาพูดว่าคนไทยแต่สำเนียงไม่น่าใช่นะ งั้นเอ่อ this is กันอ่า is ปุ้งปุ้งปังปังป้องป้องเป้งเป้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเก็บดิอุ๊ยข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนเพื่อนข้างหน้าหนึ่งคน Hey you โอเค my friend อ่า enemy down and the foop the boop the boop the bob boop boop ปั๊บปั๊บเนี่ย ฮะ ระวังนะเพื่อนระวังแถวนี้น่าจะมีนั่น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 ด้านหน้าเพื่อนด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโอเคจัดไปสวย Hey guy twenty-five not eight อ่ะเนี่ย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  อ่าอิสมอบอิสคานอีกแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อิสมอบอิสคาน โอเคโอเคไอคิวฆ่าไปแล้วหนึ่งโอ้ on the floor โอเคโอเคหายห่วง นี่เพื่อนแล้วเอ่ออ่า are you come from จะบอกได้ไหมอ่ะ เออเออเอาเอาไว้ก่อนก็ได้เมื่อกี้เราเจอคนหนึ่งคนอะ วิ่งไปข้างหลังบ้านนี้ แป๊บนึงนะ นี่นี่ข้างล่างนี่เพื่อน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 อุ้ยเพื่อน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 เราก็สุดหมด โอเคเคลียร์แล้วเพื่อน ฮะ ฮะ <laughs> เออ นายพูดไทยได้ไหมอ่ะฮัลโหล ฮะไม่ค่อยได้ยิน มีเหลือเปล่า นายถามเราอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ เพื่อนข้างหน้ามีเสียงเท้าอ่ะเจอจัดไป โอเคร่วง ร่วงแล้วเพื่อนดาวดาวดาวหมดเพื่อนหมดไม่เหลือนี่นี่นี่ follow me เพื่อนมามีปืนยัง ฮะอะไรนะหิวเหรอมาหิวอะไรตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนี่อย่าเพิ่งหิว
อันนี้ไม่เคยดีนะ
อะไรนะไม่เคยกิน เออเหมือนเขาบอกว่าเยดอืมเออเออสรุปนายฟังเรารู้เรื่องแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย รู้สึกว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ จะไปรอดไหมเนี่ยเกมนี้ ถ้าผมแอบนินทาเขา เขาจะฟังรู้เรื่องไหม <laughs> ลองดูไหม ว่าไงฮะ คุณผู้ชม ยังไง ยังไง
လာလာလာ
อ่าว่าไงเพื่อน
I got I got the fuck
ฮะ เราไม่กินฟักเพื่อน
fuck ဘာဘူးဟယ်လို
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาฟังเรารู้เรื่อง
ဟယ်လိုမြန်မာနာမြန်မာမြန်မာဒီဘောတလည်းရှိတယ်မြန်မာ
เออเพื่อน นายฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วยเหรอ แล้วนายขึ้นไปไงอ่ะ สอนแล้วมั้งดิเฮ้ย เพื่อน ขึ้นไง ตรงไหน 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 นี่เพื่อน บอกหน่อย อ้าว ลงมาแล้ว
ဘယ်မှာဒီဘောရှိတယ်
ฮะ อะไรวะ
ဟိုပယော
นู้นไปโยนนู้น อ่า นายจะโยนอะไรเพื่อน ตรงนี้มีกระสุนแดงสองกล่องนะ เออเพื่อน เฮ้กาย
ဘကမှာ
รีบเหรอเพื่อน เราไม่รีบนะ ขอฟาร์มก่อนได้ไหมอ่ะ อ้าวเพื่อนหายไปไหนแล้ว ดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะฟาร์มอยู่นะ ใช่ไหมเพื่อนเนี่ย ฮะ เพื่อนเพื่อนวิ่งระวังหน่อยนะ ไม่รู้ยังหลงเหลือใครอยู่ไหม เอ่อ นี่นาย นายมีแฟนยังอ่ะ เอ่อ เราหมายถึง เอ่อ you have a girlfriend ฮัลโหล พูดนี้ป่ะนะ นี่เพื่อน บอกหน่อยเด้ แน่ ทีนี้ถามไม่ตอบ ไม่หยุด ไม่หยุด เราจะไม่หยุดปั่นนาย <laughs> เราจะทำให้นายตอบให้ได้ นี่เพื่อน นายพูดภาษาอะไรอะนายไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อน red zone safe safe please แน่ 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 ขอเถอะนะ เราขอเถอะ เราขอร้อง เออเพื่อน เราเบื่อแล้วอะนายอิ่มยังไปที่อื่นไหมอะโอ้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 เจอ เจอ เจอเพื่อน เราหลบกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดึงนาย เอ้า นายไม่ตายเหรอ โอ้โห เราอยากให้นายตายมากเลย โทษฐานที่เรากับนายคุยกันไม่รู้เรื่อง โอ้ย เขาตายแล้ว พอได้แล้ว อย่าไปซ้ำเขาโอ้ย เฮ้ย นายอะไรอ่ะ โอ้โห เก็บคนเดียวเลยนะ แบ่งบ้างเด้ โอ้โห เพื่อน ไม่คิดจะแบ่งเราบ้างเลยเหรอ ฮัลโหลเพื่อน เฮ้ย เพื่อน เจอเจอเจอ นี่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  this one โอเค ไอคิว แจ่มไปเลย เคลียร์ เคลียร์ nothing อ่าอ่าอ่า nothing nothing ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเพื่อน จริงๆ ไม่ได้โกหก แน่เพื่อน ไม่เชื่อเราเหรอ บอกว่าไม่มีก็ไม่มีดิ เราเก็บไปหมดแล้ว ดูดิ จะฟังเรารู้เรื่องไหม อ้าวเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรอด้วยอุ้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 ย เหมือน เอ้ยเหมือนนายแกล้งเราเลยอ่ะนายฟังเรารู้เรื่องใช่ไหมเมื่อกี้ นี่เออปะเนี่ยฮะถามไม่ตอบ ทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะ รำคาญเนี่ยรู้ไหม ยังยัง ยัง ยิ่งว่าเหมือนยิ่งยูนะนายเนี่ย เฮ้ยเพื่อน follow me let's move please เข้าใจไหมเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนย้ายที่กันเถอะเบื่อแล้ว อ้าวแล้วนั่นเออไปไกลแล้วเพื่อนเฮ้ยรอด้วยดิ เดี๋ยว รอก่อน ชวบชวบ เออใจเย็นเสียวแห้ง ไฟอาคาซับหารถก่อนไหมเพื่อนอเดอวิ่งไม่รอทำเป็นแอคเออเดี๋ยวก็หัวโยกหรอก เดี๋ยวแป๊บนะเพื่อนขอตั้งค่าแป๊บนึง แป๊บแป๊บรู้สึกว่าหน้าจอมันไวไปนิดนึงปรับสักหกสิบกว่าๆแล้วกันนะ โอเคประมาณนี้ แป๊บเพื่อนเทสแป๊บนึง หันหันแป๊บหันแป๊บ โอเคโอเคแป๊บแป๊บแป๊บนึงขอ คุ้นเคยก่อน อ่าได้อยู่ได้อยู่หันประมาณนี้โอเคได้ได้ได้เพื่อน Follow me find an airdrop please ตอนนี้ผมได้ชวนเขาไปหา airdrop กันนะครับ นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนไป let's go <laughs> ผมจะพาเขาไปโดนเดซโซนเอาหมดซะแล้ว ซวยละผิดแผน ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือไม่ ทีแรกก็ว่าจะแกล้งเห็นว่าชวนกินฟักด้วยแต่ถ้าไม่ลองร่วมมือกันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนเอองั้นเอาก็เอาลองดู โอ้ยนี่เพื่อนนายไม่รอเราอีกแล้วนะ ได้ไม่รอไม่รอใช่ไหมไม่รอใช่ไหม ได้เลย จะพูดอะไรเออนายทิ้งเราใช่ไหมอ่ะโอ้โหลงงอนแล้วนะ เออถ้านายล้มอ่ะไม่ต้องมาขอให้เราช่วยนะเราไม่ดึงหรอกลงงอนแล้วไปเลยไปเลยไปอยากไปไหนไปเลย แล้วนายจะเสียใจที่ไม่รอเราเดี๋ยว ไม่ต้องเลยอย่าอย่า อย่าอย่าไม่ต้องมาแก้ตัว <laughs> ปั่นฮะปั่น นี่ปั่นไปเขาจะรู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เพื่อน airdrop มาแล้วเพื่อนเห็นไหมนะ เราแวะไปดูกันก่อนนะ อ่ะเพื่อนฝั่งขวา ฝั่งขวามียิงกัน โอ้เพื่อน Enemy attack โอเคเพื่อนจัดไป เดี๋ยวเราเสริม เคเคเพื่อนเอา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  จัดดิจัดโอเคสวย เพื่อนเพื่อนเพื่อนด้านนี้ตะวันตก อ่า southwest southwest two six five enemy ซ้ายสองหกห้า อ่า the กระต๊อบ there is no one หมายถึงฝั่งกระต๊อบไม่มีใครอยู่ จะบอกคุณผู้ชมว่าผมก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ นึกอะไรออกก็พูดพูดไปก่อนแล้วกัน เผื่อเขาจะเข้าใจฝึกความกล้าแล้วกันเนอะ ด้านนอกวงนะฮะ มีเสียงการยิงกันขอเช็คก่อนเช็คให้เพื่อน บ้านหนึ่ง โอเคบ้านหนึ่งเคลียร์ ต่อไปบ้านสอง บ้านสองเคลียร์โอเค ข้างนอกนะฮะข้างนอก จะว่าไปเราตึงกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หาเพื่อน what happened ยังไงเพื่อนเกิดอะไรขึ้น เจอไหมรอบนอกเจอไหมเหรอเพื่อนตอนนี้เราต้องร่วมมือกันแล้วนะ Hey guy we together please เออคุณผู้ชมครับขอเข้าโหมดตึงแป๊บหนึ่งนะ มาถึงขนาดนี้แล้วรู้สึกเสียดายเหมือนกันแต่ถ้าทีมแพ้ก็อย่าว่ากันนะ ขำๆขนาดผมยังไม่ซีเรียสเลยแล้วคุณจะซีเรียสไปทำไมฮะ You see anyone and any เดือน and any ปี มีไหมมีไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโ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 ลข้างหน้า ไม่เจอฮะไม่เจอ เฮ้ยเพื่อนเจอสักคนไหมอ่ะ You see anyone อะเดอะเด sit down จ้อไม่จ้องไม่จ้อแล้วอะจ็อกกิ้งอะจ็อกกิ้งกระจิงกระจิงกระจิงจึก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 กระจึกกระจึกกระจึกเฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงปืนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเจอใครอ่ะ อ้าวเพื่อนยิงล้มนะครับ โอ้สุดยอดเลยเพื่อน เพื่อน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 รอเราด้วยเอาเพื่อนล้ม เอา หน้านายอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอ้โหอยู่ไกลด้วย เพื่อนเพื่อนหลบก่อนเพื่อน เอาเพื่อน โอ้ โอ้สีแง่ ตรงไหนเพื่อนตรงไหนบอกเราทีตรงไหนตรงไหนตรงไหน อะไรนะ อยู่ที่นี้นี่แหละ เหรอไหนอะ ตรงไหนเพื่อนตรงไหน ข้างบนไม่มี ตรงแถวที่นายตายป่ะ อ่ะเจอแล้ว เสียงฝีเท้า เงียบไว้เพื่อนเงียบไว้เงียบไว้ ฮัลโหลเพื่อนเขาอยู่ตรงไหน บอกที นี่นี่ยังอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะเสียงเปิดประตู เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ เสียงปืนข้างขวาเสียงเท้าทางซ้ายอ่ะเจอแล้ว
Enemy. Enemy down.
นี่แน่โทษฐานยิงเพื่อนเรา หลบก่อนดีครับชวบชึบชึบพันยาเลยครับรออะไร เกือบแห้ง หวังว่าเขาจะมาคนเดียวนะ ดูเหมือนกับว่าเพื่อนของผมจะทิ้งผมไปแล้วแล้วนายจะเสียใจอะเดออะเดอ ต่อไปเป็นการไล่เก็บศพ อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า เดี๋ยวนะเหมือนได้ยินเสียงเท้าเลยอะ เก็บก่อนเก็บก่อน รีบเก็บรีบโกยนะฮะเหมือนได้ยินเสียงเท้ารอบๆนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเข้าบ้าน เมื่อกี้โดนยิงรู้สึกว่าจะทิศเนี้ยทิศที่ผมหันหน้าไปเนี้ยแหละอย่างแรกคือขอพันยาก่อนนะฮะใจเย็นๆฮะไม่ต้องรีบร้อน ซัดยาแก้ปวดเข้าไป ปั๊มเลือดให้เต็ม ค่อยออกไปบวก เอาละไปต่อกันเลยนะครับ ฮัลโหลสวัสดี แน่จริงก็โผล่หัวออกมามีเสียงเท้ารอบๆนะครับรอบๆบ้านนี้ จับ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  ไม่เจอ ฮัลโหลเพื่อน มียิงเรียก ข้างบนนะฮะเหมือนเสียงมาจากข้างบน ได้เลยจังหวะนี้เราต้องเล่นทีเผลอ วิ่งดิฮะวิ่งเอวิ่งดิเอเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง อุ๊ยอุ๊ยโดนสอยตูด ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้าย ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า ฟังเสียงเท้านะฮะ เงียบกริบ ไอ้นี่แอบเนียน อะจื๋ยอะจื๋ย ฮัลโหล อ่ะอ่ะอ่ะอันนั้นแน่อันนั้นแน่นั่นแน่ <laughs> อันนี้คือโชคดีนะฮะโชคดีเสียใจด้วยที่นายอยู่ในพื้นที่ดินแดงที่นี่ไม่ใช่แจ้งวัฒนะ <laughs> ทำเป็นมาใส่ชุดพุ่มมงพุ่มไม้ใส่อะดีแต่ว่ารู้สึกว่านายจะอยู่ผิดที่ไปหน่อยนึง โอ้โอตรงนั้น airdrop เพิ่งลงมาควันโฉมงโฉงเฉงเลย มันต้องมีสักคนมาสินะ ชวบชวบ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวคนสุดท้ายต้องโผล่ออกมาเก็บ airdrop ฮะ โอ้อยู่นอกวงเลยอะ แปลว่าเขาดักยิงเราเหมือนกัน บนเนินนะครับฝั่งซ้าย นี่แน่น้อยหนาไปกิน ถามทางนะฮะโยนหินถามทาง หนึ่งลูก มีอะไรปาให้หมด อย่าเข้ามานะ ยังไงฮะยังไงยังไงยังไงเพื่อนยังไง ข้างนอกข้างอุ๊ยอุ๊ยซ้ายโอ้ยโอ้ยไหนวะข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบนเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแป๊บๆนั่นไง อะไรเพื่อนโอ้ย
Enemy down.
สายนอกวงเหรอเพื่อนเสียใจด้วยนะ เอาละก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยโลกของเราในตอนนี้ไร้พรมแดนนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งเลยนะ ในคลิปนี้ทั้งหมดผมก็มั่วๆแนวไปคิดอะไรได้ก็พูดไปอันนี้ผมก็จะเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับขอแค่ให้เรากล้าชัยชนะข้างหน้าก็รอคุณอยู่ ว่าแต่ว่าเพื่อนผมหายไปไหนแล้วเนี่ย งั้นผมขอไว้อาลัยให้เพื่อนผมแป๊บแล้วกันนะโชคดีนะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายทุกคนรักนะจุ๊บๆ